สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเซฟวันโกนะครับ ในเดือนมีนาคม นี่ครับทางทางเข้าของเซฟวันโกนะครับ ออกมาจากประตู บี ที เอส ทางออกประตู สี่ และ สาม นะครับ แล้วนี่ก็ติ๊กบัตร B มา นี่ครับทางออกที่ สี่ เลี้ยวขวามาก็เจอเลย แล้วเดินเดินเดินไปเพราะค่อนข้างที่จะไกลมาก แล้วผมปวดเข่าอยู่ด้วย โอ้โคตรเหนื่อยบอกเลย วันนี้คนแล้วก็ยังคนอย่างเยอะเลยครับ วันนี้ดูดิครับ อื้อหือ แน่นมาก และวันนี้มีของกินเยอะมากเลยครับ แต่แบบว่าผมรู้สึกว่าวันนี้อยากกินอะไรร้อนๆ ก็เลยมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาอกทะลุนะครับ ก็เข้าร้านไปเลย ก็พักเติมพลังสักครู่นะครับ ผมก็สั่งไปหนึ่งชามเรียบร้อยมาแล้ว ร้อนๆเลยครับ ขอเวลากิน พอกินเสร็จปุ๊บ พวกผมก็มาเดินเล่นกันต่อมาหาของหวานกิน สุดท้ายก็ไม่ได้ไปกินอยู่ดี แต่ก็มีของกินเยอะมากเลยนะครับ มีหลายอย่างมาก มาเลือกกันได้เลย แบบว่าเดินได้ทุกวันจริงๆตลาดนี้ ก็น่าเดินนะครับทุกคน แล้วต่อจากเดินหาของกินเสร็จแล้วก็มาโซนของใช้ของเครื่องแต่งกายอะไรพวกนี้อีกโซนหนึ่งนะครับ โซนนี้ใช้เวลาเยอะมาก เวลาเดินทีนี่เป็นชั่วโมงเลย เพราะว่าต้องเลือกช้อปปิ้งกันนิดนึงนะครับ นี่คนก็เยอะเหมือนกัน มีเสื้อ มีแหวน มี มีนู่น มีนี่ มีของใช้ อ c เซสซอรี่ เยอะแยะมากเลยครับ อยากแนะนำกันมานะครับ เฮ้ย ใครเนี่ย